สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
วันนี้อยู่กับ
ไม่ใช่ยานพาหนะ
ยานพาหนะ
ลูกหลักผม
เป็นเรื่องของวินัยวันนี้ไม่ได้มาจูน Tech 4ไม่ได้มาจูน Octane Max ใดๆทั้งสิ้น
วันนี้เนี่ย ไม่เน้นแรง
ไม่เน้นแรงวันนี้ไม่เน้นแรงวันนี้เน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน
สินค้าตัวใหม่ครับนี่เลยเพิ่งเปิดตัวเป็นยังไงบ้างอันนี้กล่องดูหน้าตาสดใสวัยรุ่นนะ
ใช่พี่
แล้วก็เป็นสินค้าที่
หลายคน ถามมาเยอะมาก
มาเยอะมากนี่เลย
มันคือกล่องอะไรเนี่ย
เป็น stabilizing ครับก็คือเป็นกล่องที่
ขอชื่อไทยๆพี่
stabilizing ชื่อเรียกยากนิดนึงนะครับ
<laughs>
stabilizing นะครับดูโคตรสากลนะเนี่ยนะกล่องก็นี่เลยสวยงามนะ เปิดมาปั๊บนี่มีคู่มือการใช้งาน
มีคู่มือการติดตั้งด้วย
QR code ต่างๆนะครับวิ่งไปดูพวกสแกนไปแล้วก็เข้าไปหน้าที่จะอธิบายถึงสินค้าการติดตั้ง
ใช่ครับแล้วก็ ตัวนี้มี application ด้วยใช่ไหมพี่
มี application ด้วยใช่ครับ
ก็คือดาวน์โหลดแอปใช้งานผ่านแอปด้วย
ใช่ ใช่และนี่ก็คือ ตัว stabilizing ของเรา
อ่า
วิธีการติดตั้งบางคนอาจจะตกใจว่ากลัวมันยุ่งยากหรือเปล่าไม่ยุ่งยากนะครับน่าจะสัก2 นาทีเสร็จอะ
ขันน็อต
ขันน็อตขั้วบวกกับขั้วลบ
แค่นั้นก็บวกก็ลบเสร็จ
วิธีการติดตั้งเป็นยังไงวินัยจัดการเลย
ครับ
ก่อนติดตั้งวินัย stabilizing ช่วยอะไรได้บ้าง
อ๋อนี่โชว์แหมอันนี้สดจริงอันนี้สดโคตรเรียวเลย
เออลืม
เราไม่มีการเตรียมมาอยู่แล้วครับระดับ ECU Shop อันนี้คือเครื่องแบตเตอรี่ tester ใช่ไหมเอาไว้
ใช่
test ค่าอะไรนะ CCA
test
CCA
หลักๆคือ test คุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ยแหละแต่เราใช้การ test แบบ test CCA
อืม
CCA มันก็คือ เอาพูดง่ายๆเลยก็คือค่าการปล่อยกระแสช่วยในเรื่องตอนสตาร์ท
อืม
ซึ่งไอ CCA สูงก็หมายความว่ารถจะสตาร์ทติดง่ายไดสตาร์ทมีกำลังเยอะขึ้น
อืม อืมอืม
ไฟเสถียรเนาะ
ไฟเสถียรขึ้นแล้วก็
แสดงว่าไอตอนที่สตาร์ทแล้วแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็ติดเนี่ยแสดงว่าค่า CCA เริ่มน้อย
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่ไหมตามภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะ
ใช่
โอเคงั้นก่อนใส่เรามาดูก่อนว่ารถวินัย
วัดก่อนนะพี่นะ
รถวินัยเนี่ย เอาขั้วบวกกับลบ
บวกก่อนพี่
บวกก่อนใส่บวกก่อนนะครับบวกไปก่อนตาบเข้าไปแล้วก็ลบตาบเข้าไป
อ่า
เครื่องนี้ทำงานทันทีเช็คเลยครับยังไงครับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ test ยังไงต่อพี่
เห็นไหมนะ เปิดไฟหน้า10 วิ
เปิดไฟหน้า10 วิพี่ดุ๊กเปิดให้หน่อย
อ๋อมันให้เราเปิดไฟหน้าไว้10 วิ
ใช่
ใช่ครับ
เปิดไฟหน้าละ
เปิดไฟหน้าครับค้างไว้10 วิแล้วก็นับไว้10
เปิดไฟหน้านะครับ
วิ
7 8 9 10ได้
ปิดแล้วก็กด
แล้วก็ปิดไฟหน้าปุ๊บกดปุ๊บ
แล้วก็
อันแรกครับ
อันแรกนะพี่
CCA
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 ปึ๊บ
แล้วกดอีกทีครับ
400 อันนี้คือค่า CCA ของสเปคมัน ว่าแบตตัวนี้มันสามารถปล่อยกระแสตอนสตาร์ทได้เท่า 420 แอมป์
แต่ณปัจจุบันเหลือ
ณปัจจุบันลุ้นครับลุ้น
เท่าไหร่
พี่
205
205 แอมป์ไม่หายไปครึ่งหนึ่งอะ
คอมเมนต์ของเครื่องตัวนี้บอกว่าเปลี่ยนเถอะมึง
เปลี่ยนเถอะ
ไม่แปลกที่สตาร์ทยาก
ไม่แปลกเลยยากงั้น เอาสดๆเลยถอดออกปั๊บใส่ STABIRACING เลยก็เดี๋ยวเรามา test อีกทีหนึ่ง นี่ STABIRACING ต้องใส่ขั้วอะไรก่อน
ใส่ขั้วบวกก่อนพี่
คำแนะนำเนี่ยวิธีการใช้งาน ยุ่งยากที่สุดก็คือว่าให้จำอย่างเดียวครับว่าใส่ขั้วบวกก่อนแล้วค่อยใส่ขั้วลบเพื่อความปลอดภัยแค่นั้นเอง
แล้วของเราที่แตกต่างจากกล่องตามท้องตลาดคืออะไรพี่
เรามีฟิวส์ครับก็คือว่ากล่องที่มีในตลาดส่วนมากนะครับประมาณสัก 90% ในตลาดเนี่ย ก็คือว่าไม่มีฟิวส์มันจะมีฟิวส์ข้างในแหละแต่เวลาขาดมันเปลี่ยนไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่เขาไม่มีแอปแจ้งเตือน
ไม่มีแอปแจ้งเตือนด้วย
ฟิลขาดก็ไม่รู้แล้วก็กลายเป็นว่ากล่อง
ก็ไม่รู้ ต่อให้รู้ว่าฟิวส์ขาดก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างในอ่ะเขาไม่
ใช่
ก็ต้องซื้อกล่องใหม่เลยใช่ไหมพี่
ได้ดีไซน์ใช่เขาไม่ได้ดีไซน์มาให้เปลี่ยนฟิวส์ได้เพราะฉะนั้นเวลามันมีไฟ spark เนี่ยพอฟิวส์ขาดปุ๊บเจ้าของไม่รู้เรื่องเพราะว่าเหมือนที่พี่นายบอกไม่มีแอปดูว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับแปะเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องรางของขลัง แต่ใช้งานไม่ได้แต่ของเราเนี่ย เปลี่ยนฟิวส์ได้ด้วยแล้วในแอปก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้รถคุณไอกล่อง STABIRACING คุณเนี่ยฟิวส์มันขาดนะไปหาฟิวส์มาเปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บก็ใช้งานต่อได้คือเสียเงินไปแล้วเนี่ย ไม่เสียของ ต้องว่าอย่างนั้น
พี่เมื่อกี้ผมโทรไปคุยกับโปรแกรมเมอร์มาเขาบอกเขา test มาแล้วด้วย มันช่วยลด การกวนของกระแสได้ด้วยไอ้ตัวเนี้ย
ก็คือ
ลองคือลอง
เรื่องสัญญาณกวนนะสัญญาณกวนต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยลดด้วยใช่ไหม
test มาแล้วใช่พี่ ใช่พี่
และที่สำคัญระหว่างที่พี่นายติดตั้ง
เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ยังไม่ได้จะโม้เลยก็คือว่าขอเกริ่นหน่อยว่าผมกำลังจะพูดว่า ไอ้แบตเตอรี่หมดอ่ะโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย บางคนแบบเฮ้ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่อ่ะ แล้วใช้รถไปแล้วแบตหมดกลางอากาศเช่นแบบไปจอดที่ห้างแล้วกลับมาสตาร์ทไม่ติดเนี่ย ถ้าเป็นพี่ๆนักซิ่งพี่ๆ tuner คงไม่เจอบอกเลยครับเจอทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเคสแบบโคตร
เจอเหมือนกันครับ
basic ก็คือว่า บางครั้งเรารู้แหละว่าเฮ้ยมันเริ่มเหนื่อยๆแล้วเนาะเวลาสตาร์ทมันเหนื่อยนิดนึงแต่รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่
มันยังไปได้
ไปได้เพราะเราไม่รู้ไงว่ามันไม่เหมือนแบบมันไม่มีมาตรวัดอะไม่เหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้น้ำมันเหลืออีกกี่ขีดกี่ขีดอะไร
ไปได้
อ่าใช่ครับ
อารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมเราก็ยังไม่รู้ต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่แต่ตัวนี้มันจะบอกเลยว่าเฮ้ย ครั้งนี้คุณสตาร์ทปุ๊บเฮ้ยแบตคุณเริ่มไม่ดีแล้วนะมันก็จะเก็บค่าสถิติเอาไว้แล้วเตือนคุณเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บไว้แล้วคุณมากดดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณสมควรเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วหรือยัง
อ่า
และไม่ใช่แค่นั้น ถ้าแบตเตอรี่คุณดี แต่ไดชาร์จไม่ดีไดสตาร์ทไม่ดี มันบอกคุณนะครับว่าอะไรที่มันไม่ดีกันแน่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปนั่งแบบเฮ้ยซื้อแบตเตอรี่ใหม่มาอ้าวเฮียมันยังไม่หายก็ไปเสียเงินเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญนะครับ คุณจะไม่โดนแฟนด่า เพราะถ้าเกิดแฟนคุณเอารถไปใช้ แล้วก็โทรกลับมา เฮ้ย
พี่ไม่ต้องไปใช้
สตาร์ทไม่ติด
แบตหมด
คือไม่ต้องว่าเอาไปใช้นั่งไปด้วยกันเนี่ย ลงจากห้าง
โอ้ยอ
อันนี้
มา
ย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ประสบการณ์ส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่ร้องไม่ร้องทำไมน้ำตาจะไหล
ไม่ก็
เขาร้องไห้จริงนะเนี่ยเขาโดนมาโดนมา
วัดให้ดูนะเสียบ
เสียบเสียบเสียบอ่ะ
แล้วนะครับอันนี้เสียบ
อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่เลย แล้วก็
เดี๋ยวเสียบเครื่อง
ทำแบบเดิม
เฮ้ยพี่ดูไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมเดินไปผมไปเปิดให้ผมเปิดไฟหน้าให้ผมเป็นแผนกเปิดไฟหน้า เจ้าเครื่องนี้มันมีเขาเรียกว่า ขั้นตอนมันคือเราจะต้องไปเปิดไฟหน้า 10 วิ อันนี้หมายถึงเครื่องตัวนี้นะ
ใช่
ไม่ใช่ STABIRACING นะครับ
ก็คือมัน
เพื่อที่จะทำการ test
เป็นมาตรฐานการ test ของเขาแหละ
ผมเลยไปเปิดไฟหน้า 10 วิ
เดี๋ยวรอพี่อาเปิดไฟหน้า 10วิ
เดี๋ยวรอพี่อาร์
เนี่ยครับ เท่าไหร่ละ
7 8 9 10
ลุ้นลุ้นลุ้น
กดเลย
แบตลูกเดิม เฮ้ย
427
เฮีย
เย็ดเค
อย่างกับแบตลูกใหม่อะ
เอาอันนี้เรื่องอันนี้ไม่อำนะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ
นี่ มันแบตลูกใหม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้วคือแบบเครื่อง test
เมื่อกี้ 205เนี่ยไงกลายเป็น 100% เลย นี่ไง
กู๊ดแบตเตอรี่เลยเมื่อกี้ทั้งที่
นี่จับเครื่องให้ดูว่าไม่ได้สตาร์ท
ใช่อ่ะจับ head จับอะไรเนี่ยอ่ะไม่ได้สตาร์ทนะ
แล้วคือ ดูจากคลิปเลยว่าที่
อันนี้จับ head เลยเนี่ยอ่ะไม่ได้สตาร์ทนะ
จับ test เลย ไม่มีการสตาร์ท
ไม่ได้มีการสตาร์ทนะ ถ้าสตาร์ทแล้วผมจับได้ผมคงเป็นไอรอนแมนอ่ะ
จอดไว้นานเงี้ยเดี๋ยวแอปมันเด้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยรถคุณไม่ได้สตาร์ทมาหลายวันแล้วนะแล้วก็ แอป
นี่เลย
เห็นไหมไอ้เพราะผมใส่ปุ๊บเขียวหมดเลย
หล่อๆเนี่ยเขียวหมดเลย
หลายคนสงสัยเขียวคืออะไร
ค่าไหนคือค่าอะไรบ้างครับ
ค่าไหนคืออะไรบ้าง ตัวบนพี่แบตเตอรี่เห็นไหม ไอ้ตรงแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นการบอกความสามารถในการ เก็บประจุของแบตเตอรี่ก็คือเราจอดทิ้งไว้เงี้ยคืนนึงหรือว่าจอดทิ้งไว้นานมาตรวจเช็คปุ๊บถ้าโวลต์มันต่ำกว่าปกติหรือหมายความว่า แบตมันไม่เก็บไฟแล้วอะไอตัวนี้แจ้งเตือนเลย
อืม
มีแจ้งอะไรอีกมีแจ้งการ สตาร์ท
ครับ
ซึ่งถ้ากระแสถ้า โวลต์ตอนสตาร์ทมันต่ำกว่าปกตินั่นหมายความว่าแบตคุณเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งการชาร์จเนี่ยอันนี้สำคัญบางคนเข้าใจว่ารถแบตหมด
อืม
ไปเปลี่ยนแบต
อืม
สรุปว่าไม่ใช่ แบตคุณไม่ได้เสียไดสตาร์ทเสีย ซึ่งไอเนี่ยมันมีบอกเลยถ้าเกิดสมมุติว่า ไดสตาร์ท
แล้วเราบอกอะไรได้อีก
บอกอะไรได้อีกกดเข้าไปพี่ มีการแจ้งเตือน ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมเอารูปแนบไปให้ดูว่า
ว่าเวลามันเตือนจะเตือนยังไงอย่างเงี้ยสมมติว่าวันที่เท่าไหร่
มันเตือนไงคือ
แบตเตอรี่ไม่ดีหรืออะไรไม่ดีมันจะเก็บไว้ให้เราเรากดเข้าไปพัวเราจะรู้เลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมี Data Log ด้วยนี่ใช่ไหมวินัย
ใช่ใช่อันนี้แหละ data log อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละ Data Log พี่แล้วก็มีอีกอันนึง
นี่
ตัวนี้ก็เป็นบอกค่า ต่างๆพวกค่าโวลต์
อ่า
เกี่ยวกับการชาร์จ กระแสตอนสตาร์ทมีบอกหมดเลย
นี่แหละไม่ได้สตาร์ทเลยใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่อันนี้
แบตเตอรี่สตาร์ทเนี่ยไม่ขึ้นเลยไหม
ใช่
เพราะตรงนี้ไม่ได้สตาร์ทตอนนี้เครื่องไม่ได้สตาร์ททีนี้
เครื่อง
เปิดหน้าเมื่อกี้อยากรู้ว่าฟิวขาดเป็นยังไงใช่ไหมหาอะไรมาดึงฟิวออก มาเลยมาเลยสดๆเลยดึงแม่งเลย พอดึงพัวแล้วดูว่าไอแอปเนี่ยมันทำงานยังไง มันจะบอกไหมว่าฟิวอ่ะมันขาดหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ่า
พิสูจน์กันว่าถ้าฟิวขาดมันจะเตือนเปล่า
เรารู้แน่นอน
เรารู้แน่นอน โชว์ผลงาน
โชว์ ครับเรียบร้อย
เห็นไหมรูปที่มันวิ่งเนี่ยไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่าที่มันวิ่งอยู่เนี่ยฟิวเห็นป่ะ
เขาบอกว่า change fuse ป่ะพี่ใช่ป่ะ
change fuse fuse change
เอาฟิวเช็คนี่ฟิวอยู่นี่
พอเรามามันก็จะบอกว่าฟิวขาดเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกฟิวขาดก็ไปหาฟิวมาเปลี่ยน ของก็ไม่เสียก็ใช้งานต่อได้นะครับแล้วสินค้าตัวมันเนี่ยรับประกัน1 ปี นะครับแล้วก็
ใช้กับรถอะไรได้บ้างพี่
ใช้กับรถอะไรได้บ้าง
โอ้โห
ใช้กับรถทุกรถที่มันมีแบตอะ
คือรถอะไรมีแบตก็ใส่ได้หมด
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่โดยเฉพาะรถยุค 90 เนี่ยเอาต้องบอกตรงว่า
คือต้อง
เราเป็นออฟฟิศเราเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้รถ 90 แล้วมันเป็นรถที่ไม่ค่อยได้สตาร์ท
ส่วนใหญ่คือมันเป็นรถที่ไว้ขับเล่น
เอาไว้จอดอะ
ไว้
เอาไว้จอดเล่น
มัน จอดเล่นแต่ไม่พัง
พูดมาตั้งนานแล้วพี่คนอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่พี่
2,450 บาท นะครับสำหรับตัว STABIRACING อ่ะอีกนิดนึง บางคนบอกว่าพี่ทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นนะบางคนอื่นเขาเป็นแบบใสๆอะไรก็แล้วแต่ทำไมของพี่มันเป็นพลาสติกอันนี้ไม่ใช่นะนี่ melt
แล้ว
ลูกค้าเราที่เป็นลูกค้ากล่องมอเตอร์ไซค์ ก็อาจจะคุ้นชินกับ วัสดุของเรา melting เนี่ยจริงๆต้นทุนโคตรแพงนะครับแล้วก็การ melt เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเทคโนโลยีของเยอรมันนะครับเราใช้เครื่องแล้วก็ใช้ วิธีการ melt แล้วก็ ไอ้วัสดุของการ melt เนี่ยเรานำเข้าจากเยอรมันนะครับดียังไงหนึ่งคือ กันการสั่นสะเทือนกันชื้นกันความร้อน กันทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้น
กันน้ำด้วยใช่ไหมพี่
กันน้ำด้วยเพราะฉะนั้นเราถึงเลือกการใช้ melting เอามาไว้เพราะว่ามันต้องอยู่ที่หน้าเครื่องไง ใช่ไหม
อ๋อ
ด้วย
มันทนเพื่อความทนทานไม่ใช่แบบซื้อไปปุ๊บ ใช้ไป 3 เดือน 5 เดือนพังอะไรเงี้ยไม่คือขึ้นชื่อว่าเป็น ECU Shop แล้วสินค้ามันจะต้องทนจริง ใช้งานได้ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีประโยชน์จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนี่ไงใส่ฟิวส์เสร็จปั๊บดีเลย
กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ไหนไหนไหนไม่โฟกัสโอเค
ใช่ไหม
ได้พี่
มือถือพี่นายไปไหน
เฮ้ย
มันขึ้นหน้าเตือน
อ๋อหน้าเตือนหน้าเตือน
นี่ไง
มันก็จะบันทึกไปไงเมื่อกี้ว่าฟิวส์ขาด ก็
อ่า
วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ STABIRACING นะครับ สินค้าใหม่เพื่อความปลอดภัยนะครับ จาก ECU Shop นะครับ ราคา 2,450 บาท ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081-827-3881 หรือเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ในเพจของ ECU Shop นะครับ Facebook Fanpage วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่หนึ่ง
ฮะ
อยากลอง
ลองไงสตาร์ทเหรอเอาดิ
ลองสตาร์ทดิ อยากรู้
อ๋อเพราะปกติมันสตาร์ทยากใช่ไหม
เออ
อ๋อคำที่แม่งคำ
เฮ้ย
พี่โอเคเลย
แสดงว่า
พี่ได้ยินว่าตอนสตาร์ทพี่ดีสตาร์ทขับเข้ามา
อ่า
แม่งลากเป็นพักอะ
นี่แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ถอดแล้วใช่ไหม
ไม่ถอดดิถอดทำไม
อ่าครับเดี๋ยวนี้เราจะลองถอด
บักไม่ยอมจบบังคาใจ
stabilizing ดูว่าที่ตอนแรกแบตของวินัยที่เขาบอกว่าค่า CCA มันเหลือน้อยแล้วเนี่ยจะดูว่าสตาร์ทติดยากหรือเปล่า
ที่เมื่อกี้สตาร์ทแบบจึ้งๆติดเลยอ่ะ
ลากยาว
อันเนี้ยเดี๋ยวถอดแล้วลองดูว่ามันจะลากยาว กลับไปลากยาวแบบเดิมไหม ชัดเจน
โอ้
ชัดเจน
โคตรชัดเจนนะ
ชึ่งยาวไหวนะพี่เนาะ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนนะพี่
อันนี้พิสูจน์ชัดเจนเลยก็คือ
คือพี่เน่งพี่เอาสองอันลองทำคลิปเทียบกัน
ทำคลิปต่อเวลาเทียบกันอ่ะ
อ่า
ชัดเลยเอามาต่อกันอ่ะ
เฮ้ย